ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลพัฒนาอย่างรวดเร็ว หากเราก้าวตามโลกไปไม่ทัน สุดท้ายก็อาจถูกทิ้งให้เป็นผู้ตาม หรือโดน disrupt ไปในที่สุด จะมีสักกี่บริษัทที่จะสามารถปรับเปลี่ยนปรับปรุงองค์กร ผลักดันและพัฒนาให้สำเร็จ เพื่อเข้าสู่ระบบการทำงานรูปแบบใหม่ และทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้ แล้วถ้าต้องการจะเปลี่ยนสถานะจากผู้ตามมาเป็นผู้นำต้องทำอย่างไรสำหรับ Humanica นั้นนะคะ มองว่าหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการทำ Digital Transformation หรือการเปลี่ยนแปลงองค์กรครั้งใหญ่ โดยการนำเทคโนโลยีมาปรับปรุงกระบวนการทำงาน แล้ว Humanica คือใคร Humanica เป็นผู้นำด้านการให้บริการและเทคโนโลยีระบบการบริหารจัดการทางทรัพยากรบุคคลหรือ HR รวมถึงระบบการวางแผนทรัพยากรทางธุรกิจขององค์กรหรือว่า ERP ซึ่งมีการพัฒนาและติดตั้งระบบโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปี Humanica นั้นเป็นหนึ่งในบริษัทที่เข้าใจความต้องการทางธุรกิจเป็นอย่างดี และเป็นผู้ที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจและองค์กรในประเทศไทย ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแรง จากผลสำรวจธุรกิจส่วนใหญ่ในประเทศไทยนั้นนะคะ พบว่าเวลากว่า 60% นั้นถูกใช้ไปกับการจัดการด้านเอกสาร และเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองนะคะ ที่ถูกเอามาใช้เกี่ยวกับงานด้านกลยุทธ์ และ 30% ที่เหลือนั้น องค์กรส่วนใหญ่เสียเวลาไปกับการบริหารจัดการเรื่องคน แน่นอนนะคะว่าสัดส่วนการใช้เวลาแบบนี้เนี่ยทำให้องค์กรไม่สามารถจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้องค์กรเติบโตต่อได้ค่ะจะดีกว่าไหมถ้าเรามีทีมงานผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการคนมาอย่างยาวนานนะคะ มาช่วยดูแลให้เรื่องนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Humanica ผู้คิดค้นและพัฒนาซอฟต์แวร์ Humantrix แพลตฟอร์มจัดการทรัพยากรบุคคลชั้นนำของไทย ที่ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการสรรหา ไปจนถึงสิ้นสุดสภาพการเป็นพนักงาน นอกจากนี้นะคะบริษัทยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนในองค์กรหรือ HRD โดยมีแพลตฟอร์มอบรมออนไลน์สำหรับเตรียมการพัฒนาบุคลากรเพื่อรับสืบทอดตำแหน่งสำคัญในองค์กร ตอบสนองความต้องการของบริษัททุกขนาดและทุกอุตสาหกรรม ซึ่งการันตีคุณภาพด้วยการคว้ารางวัล SET Award ในสาขาบริษัทยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมาแล้ว โดยในช่วงปลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ Humanica นั้นได้มีการเปิดตัวแพลตฟอร์มในการบริหารจัดการงานด้านบุคลากรระดับโลกที่ชื่อว่า Workplace นะคะ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์นะคะที่พัฒนาร่วมกันระหว่าง Humanica และ Data On ที่เป็นบริษัทในเครือ และยังเป็นผู้ให้บริการ HR Solution รายใหญ่ในประเทศอินโดนีเซียอีกด้วยค่ะ โดย Workplace นั้นสามารถรองรับการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จากเดิมนะคะที่ระบบบริหารทรัพยากรทั่วไปนั้นจะมุ่งตอบสนองความต้องการของราชการ ในเรื่องกฎหมายแรงงาน แต่ Workplace จะเป็นระบบที่เน้นแนวความคิด Future of Work ที่จะต้องมีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์โลก และการเปลี่ยนแปลงแนวความคิดที่แตกต่างกันในแต่ละเจเนอเรชันในองค์กร การดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆของพนักงาน การช่วยเรื่องการทำงานได้อย่างต่อเนื่องของคนในองค์กร การสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับพนักงานในทุกๆวัน การเรียนรู้ข้อมูลระหว่างการทำงาน หรือการทำงานแบบที่ให้ทุกคนทำงานจากที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ รวมถึงการใช้ AI เข้ามาช่วยในการทำงานนะคะ อย่างเช่นการคัดเลือกพนักงานใหม่ และการวางแผนอัตรากำลังคนทำงานของธุรกิจ Workplace นั้นจะเป็นซอฟต์แวร์ที่จะไปแข่งขันกับซอฟต์แวร์ชั้นนำระดับโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรป หรืออินเดีย ด้วยฟังก์ชันต่างๆที่สามารถช่วยให้ผู้ใช้งานได้เข้าถึงทุกฟังก์ชันที่จำเป็นต้องใช้ เพื่อการทำงานที่สะดวกสบายมากขึ้น Humanica ได้คำนึงถึงการทำงานที่มีประสิทธิภาพของพนักงาน และแผนก HR ในทุกองค์กร เพื่อให้ทุกธุรกิจได้เติบโตแบบก้าวกระโดดตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ปัจจุบันนะคะเรียกได้ว่า Humanica เป็น Regional Company ได้อย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่ามีสาขากระจายตัวอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใน 6 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และก็เวียดนาม โดย Humanica นั้นนะคะมีพนักงานกว่า 1,000 คนค่ะ และยังมีอีก 200 คนนะคะที่ทำหน้าที่เป็นนักพัฒนาแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์เหล่านี้ให้ทันสมัยอยู่เสมอ โดยที่ผ่านมานั้นนะคะ Humanica ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าองค์กรกว่า 5,000 ราย มีพนักงานภายใต้การดูแลของ Humanica กว่า 2 ล้านรายนะคะ และที่สำคัญนะคะซอฟต์แวร์นั้นยังมีการทำ localization ให้เหมาะสมกับแต่ละประเทศมากกว่า 10 ประเทศเลยค่ะ ที่ผ่านมานั้นนะคะ Humanica ก็มีการเติบโตตามแผนกลยุทธ์ที่บริษัทได้วางเอาไว้ ซึ่งก็เป็นการเติบโตในรูปแบบของออร์แกนิกนะคะ ที่เป็นการพัฒนาสินค้าและบริการนะคะ ให้แตกต่างกันในแต่ละ Market Segment ทั้ง Enterprise แล้วก็ SME สำหรับตลาด SME นั้นก็จะมีบริษัทที่ชื่อว่า Tigersoft นะคะทำการพัฒนาซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการงานบุคลากรนะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์กลุ่ม SME ได้มากที่สุด นอกจากนี้ Humanica ก็ยังมีกลยุทธ์การเติบโตแบบ M&A หรือว่าการควบรวมกิจการในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันค่ะ และกลยุทธ์สุดท้ายนะคะที่ Humanica เลือกใช้เนี่ยก็คือการสร้าง Business Model Innovation โดยเฉพาะการหา partner ที่ตอบโจทย์แพลตฟอร์มอย่าง Workplace จึงสามารถกล่าวได้นะคะว่า Humanica ขณะนี้ถือเป็นผู้นำด้าน HR Solution ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เป้าหมายต่อไปก็คือใหญ่ที่สุดในเอเชีย และหลังจากนั้นก็จะขยายเข้าไปในตลาดยุโรปและอเมริกา โดยขณะนี้ Humanica ก็พร้อมที่จะไปเทียบชั้นกับแพลตฟอร์มระดับโลกอื่นๆ เพื่อให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกในเรื่องของแพลตฟอร์ม HCM มากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เกิดขึ้นจากการที่ Humanica นั้นเห็นปัญหาขององค์กรไทย แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้มันผ่านไปค่ะ แต่กลับมาคิดหา solution ที่เหมาะสมนะคะในการมาพัฒนาแล้วก็แก้ปัญหาการจัดการบุคลากรตรงนี้ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าปัญหาเรื่องของการจัดการบุคลากรในยุคนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าต้องตอบโจทย์พนักงานให้สามารถทำงานได้ทุกที่ไม่ได้ถูกจำกัดแค่ที่ใดที่หนึ่งเท่านั้น ซึ่งสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายในการบริการด้านทรัพยากรบุคคลนะคะ แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมามากมาย แต่ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการเรื่องบุคลากร รวมไปถึง solution ต่างๆของ Humanica นะคะ ก็จะสามารถเข้ามาช่วยเสริมและแก้ปัญหาของลูกค้า ให้ลูกค้านั้นสามารถบริหารจัดการองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง